สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวยๆนะคะสำหรับท่านที่รักธรรมชาติด้วยนะคะ แปลงนี้โอ้โหสวยมากค่ะทุกท่าน เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ขนาด หกไร่ห้าสิบแปด ตารางวาค่ะ บ้านชั้นเดียวหลังนี้มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ และมี หนึ่ง ห้องรับแขกขนาดใหญ่ด้วยค่ะ สามารถจอดรถได้ สาม คันนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ในหมู่ แปด ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ ซึ่งบนพื้นที่นะคะ พื้นที่กว้างมากทุกท่านได้ปลูก ไม้มะค่า ไม้พยุง ไม้ประดู่ ไม้ยางนา ชิงชัน รวมๆก็ประมาณ เจ็ดร้อย ต้นด้วยกันนะคะ อยู่บนพื้นที่ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัสเล็ก อยู่ใกล้ตลาดสดใหม่หนองบัว อยู่ใกล้ร้านขายยา อยู่ใกล้บ้านจัดสรรและโรงเรียนด้วยนะคะ ในบริเวณใกล้เคียงค่ะ มีคาเฟ่อเมซอน ปั๊มน้ำมัน ถนนสายหลัก เข้าออกสะดวกสบาย เดินทางสะดวก พื้นที่กว้าง มีความเป็นส่วนตัวนะคะ พื้นที่ หกไร่ห้าสิบแปด ตารางวา ราคา สิบ ล้านบาทค่ะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะติดต่อผ่านไลน์ก็ได้นะคะ มีลิงก์ไลน์ของผู้ขายด้วยนะคะ ใต้คลิปซึ่งแอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับเบอร์โทรเลยนะคะ ถูกใจอย่างไรนัดหมายเข้าไปชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โน เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ JK โน ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ